สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปฏิทัศน์วานวงศ์นะครับ ประธานยังสมาร์ทรุ่นปี หกห้า จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราพามาเยี่ยมนวัตกรรมใหม่ที่ สมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ในกลุ่มยังสมาร์ท อุบล หกห้า นะครับ พัฒนาขึ้นอีกอย่างอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้ขอแนะนำผู้ พัฒนาต้นแบบของยังสมาร์ท หกห้า ครับ ขอแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่อวรพันธ์บุญอารีนะครับเป็น Young Smart Farmer ที่วารินชำราบแล้วกันครับผม ได้พัฒนาไอตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ดี
อืม
ไอ วาย นะครับ ที่จริงคือเขาใช้พลังงานสองระบบ นะครับเรียกว่าอีกหนึ่งแบบไฮบริดโอเค
โอ้โห
<laughs> มีทั้งไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเช่นวันนี้
เออ
ไม่มีแดดเลยนะครับผมไม่มีแดดเลยเขาจะได้ความร้อนมาจากไหนมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าหลอดหลอดเซรามิกนะครับผม
อืม
ตัวนี้ตอนนี้มันสามารถเข้ามาได้นะครับเวลาเราทำงานจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าตัวนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมตอนนี้ในในช่วงเราเก็บข้อมูลของเขาเราก็จะมีเซ็นเซอร์ จับการทำงานว่าอุณหภูมิภายในตู้อบเราเนี่ย มันทำได้ขนาดไหนและความชื้นเขาอยู่ระดับไหน
ครับ
กลางคืนกับกลางวัน ความชื้นมันแตกต่างกันหรือเปล่าในตู้อบเรานะครับผม ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งไว้ไว้เก็บข้อมูลนะครับผม
อืม
อีกเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์สั่งงาน เอาง่ายๆว่าสมมุติว่าตู้ตอนนี้ ตู้ตัวนี้ มันจะมีพลังงานอยู่สองอย่างคือพลังงานได้มาฟรีคือจากแดดในวันที่แดด
แดดแรง
ที่แดดแรงนะครับผมจะทำความร้อนถึง
อ่า
ห้าสิบถึงหกสิบ องศาทีเดียวแต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบมันครึ้มๆอย่างเงี้ย ความร้อนไม่พอละมันจะได้ความร้อนจากตัวเนี้ยหลอดหลอดตัวนี้เรียกว่าหลอดเซรามิกนะครับผมเป็นหลอดที่ให้ความร้อนแต่ไม่ให้แสงสว่างนะครับผม ตัวนี้มันจะทำงานตอนไหนมันจะทำงานต่อเมื่อ เราตั้งอุณหภูมิไว้อย่างเช่นเราจะรักษาอุณหภูมิตัวนี้ไม่ให้มันต่ำกว่าสี่สิบองศาเนี่ย
อือฮึ
อพอสี่สิบอุณหภูมิสามสิบเก้าปุ๊บต่ำกว่าสี่สิบละตัวนี้มันก็จะเปิดไฟให้หลอดไฟ
ครับ
ฉะนั้นตอนกลางคืน หรือตอนเย็นที่ไม่มีแดดเลยเนี่ยตู้เราก็จะยังอุ่นๆอยู่
ก็คือ
ทำไมต้องทำใช่ครับ
มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันจะทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อเมื่อถ้าเกิดไม่มีแสงหรือฟ้าคือแบบนี้แต่ถ้าเกิดวันไหนที่มันมีแสงสว่าง มันจะได้ได้แดดมา มันก็จะทำความร้อนแล้วก็จะหยุด หยุดปุ๊บให้แดดทำงานต่อ
ครับ
ถ้าเกิดสังเกตดูตามที่ที่เก็บข้อมูลอยู่อ่ามันจะทำงาน ถึงประมาณสี่โมงเช้าหลังจากสี่โมงเช้าเขาจะใช้แสงแดดในการทำความร้อน ในตู้อบ เพื่อไล่ความชื้นในวัสดุที่เราเราเราอบข้างในนะครับผม
ตัวอย่างวันนี้จะเป็นเห็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็ดนางฟ้า
นางฟ้าที่เราอบไว้ในส่วนหนึ่งก็จะอบให้ท่านประธานไปแล้วล่ะไปทำก๋วยจั๊บ
อ่า อนาคตเราจะผลิตเป็น เส้นก๋วยจั๊บเห็ดหอมเห็ดนางฟ้านะครับ ทีนี้สอบถามหน่อยว่าเอ่อ เราบอกว่าอ่าอุณหภูมิเราตั้งไว้ที่ สี่สิบ องศาใช่ไหมครับ
ครับผม
มันถ้าเกิดว่าสมมุติวัสดุตัวเนี้ยมันแห้งมันแห้งได้ที่แล้ว
ครับ
มันจะมันมีมันระบบมันจะตัดไหมครับตู้ ตู้ความร้อนจะตัดความร้อนออกไหม หรือว่ามันจะอบไปเรื่อย
คืออย่างนี้นะครับมีมีเซ็นเซอร์ที่ใช้จับว่าเขาใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับผมอย่างตอนนี้กำลังไฟใช้ไปอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยวัตต์
ๆอ่า ครับ อืม
เพราะว่า มันจะมีตัวที่ทำความร้อนอยู่เนื่องจากพระอาทิตย์ไม่ทำงานวันนี้ไฟฟ้าจะทำงานแทนนะครับผมเขาจะบอกเราได้ว่า
ครับ
อุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ ใช้ไฟเท่าไหร่ได้อย่างอย่างช่วงเนี้ยไม่มีแดดก็ใช้ไฟฟ้าแล้วทีนี้เราก็จะมีอย่างตัวที่บอกว่าเซ็นเซอร์ตัวที่ตัวหนึ่งใช้จับ
อืม
การทำงานของตัวนี้ครับผม
อืมฮึ
เราจะเราจะสามารถดูได้ว่า ตู้เราสถานภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่ะอย่างกราฟพวกนี้มันจะแสดงอะไรให้เราเห็นบ้างมันก็จะแสดงให้เราว่า อุณหภูมิภายในโรงเรือนในตู้อบเนี่ยเราเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่นะครับผมอย่างตอนนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่สามสิบเก้านะครับผม เพราะว่าไม่มีแดดมาช่วย
อือฮึ ใช่ครับวันนี้ครึ้ม
ฉะนั้น ใช่ครับแล้วก็ความร้อนก็จะได้จากหลอดเซรามิกที่เขาทำฉะนั้นมันจะทำให้วัสดุเพาะเราเนี่ยความชื้นไม่กลับเข้าไปหาไอ้ตัวที่เราไปอบอย่างเช่น
อืม ครับ
เห็ดพวกนี้หรือไม่อย่างพวกเป็นใบหม่อนใบ
อืม
อะไรพวกนี้ครับผมมันจะไล่ความชื้นได้ทั้งวันฉะนั้นตู้นี้มีหน้าที่แค่เอาไปเสียบปลั๊กไฟไว้แล้วไว้ให้เขาทำงานเขาจะเลือก
อือฮึ
เองว่าจะใช้ไฟฟ้าหรือใช้แดดเพราะถึงเวลาที่แดดแรงแดดจัด
อืม เขาก็จะสลับหมวด
ใช่ครับเขาจะสลับโหมดด้วยด้วยด้วยเซ็นเซอร์สั่งงานตรงนี้ครับผมถ้าอุณหภูมิถึงสี่สิบปุ๊บอ่าไฟฟ้าไม่ต้องทำงานละฉะนั้นไฟฟ้าก็จะหยุด
อ๋อ ครับ
เราก็จะไม่เปลืองไฟ แต่ถ้าเกิดไม่มีแดดปุ๊บไฟฟ้าก็จะทำงาน
อือฮึ
จะรักษาความชื้นหรือรักษาอุณหภูมิไว้ ที่เราตั้งไว้
ครับ
ครับ
อืมแล้วตัววัสดุตอนนี้ที่ครอบคลุมในการผลิตที่จะเราเอามาอบแห้งได้บ้างมีอะไรได้บ้างครับตอนนี้
อ่าตอนนี้ที่ทดลองทดลองทำเห็ดเนาะใช่ครับใช้เห็ดสิบกิโล
เป็นเห็ดเนาะ
สิบเอ็ดกิโลในการอบ จนเหลือน้ำหนักแห้งอยู่ที่สิบ เอ้ยหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีด
อืม
นะครับผม
จากสิบ
จากสิบ
เหลืออยู่หนึ่ง
ไล่ความชื้นได้ดีมากวันนั้นทดสอบดูบีบดูเป็นเหมือน
อบกี่วัน
อบสามวันครับ
สามวัน
วันที่มีแดดบ้างไม่มีแดดบ้าง
อืมสลับกันนะ
ใช่ครับ คือหน้าที่เราก็เอาเห็ดเข้ามาเอามาผึ่งใส่ถาดพวกนี้นะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ไปเที่ยวกลับมาก็มาเก็บแค่นั้นเอง
อืม โอ้
ปล่อยให้มันทำงานไปเลยเพราะว่ามันมีตัวทำงานอัตโนมัติให้หมดละเราแค่ส่องดูว่ามันทำงานไง
แสดงว่า อ่าผลผลิตทางการเกษตรของของยังของสมาชิกยังสมาร์ทเราก็สามารถเอามาอบได้
ใช่ครับผม
ชอบพวกผลไม้พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมได้
ใช่ครับ ในช่วงทดลองนี้อ่าไอ้ที่ผมทำทำไมต้องทำตู้เล็กๆอย่างเงี้ยเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเช่นสมาชิกในกลุ่มเฮ้ยพี่ผมอยากลองเอาไปอบนี่ดูลองอบแห้งอยู่นี่ดู
อืม ครับ อ่า
ไม่สะดวกขนมาแหละขนไปนู่น
อ่าฮะ
ขึ้นรถกระบะ ยกไปได้เลยเอาไปทดลองดู ประมาณนั้น หลักการที่ หลักการมันจะปรับปรุงมาจากของกรมพลังงาน
อืม
มีตู้อบแสงอาทิตย์ที่ก็ทำแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงนั้นมันมันค่อนข้างใหญ่มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ราคาแพงเราก็ลองทำอันเล็กๆดูแล้วก็ใส่นวัตกรรมเข้าไป
ใช่ พูด พูดถึงราคาราคาต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต้นทุนตอนนี้เหล็กมันแพงเนาะ ต้นทุนเฉพาะ
ต้นทุนผลิตอ่ะต้นทุนผลิต
ต้นทุนต้นทุนผลิตจริงๆก็ประมาณอ่าหกพัน
หกพัน
ใช่ครับผม
อ๋อ ถือว่าถูกนะ
ยังไม่รวมค่าแรงนะเพราะว่าทำเอง อ่ามันจะแพงกับเหล็ก
อ่า
เหล็กแล้วก็ตู้ control นิดหน่อย แล้วก็ไอ้พวกหลอดหลอดมันก็
แนวแนวความคิดอ่าขั้นต่อไปเราเราเป้าหมายที่เราจะทำกัน อ่าทำตู้อบตัวนี้เพื่ออบ พวกข้าวพวกนี้ได้ไหม
ได้ครับก็ขยายสเกลขึ้น
อือฮึ
ขยายสเกลขึ้นนะครับว่า คือแล้วก็หลักการไปใช้ เพราะว่าหลักการของตู้อบแสงอาทิตย์ทั่วไปเขาจะใช้แค่แสงแดดอย่างเดียวแล้วทีนี้พอกลางคืนมา
ใช่
ก็จะทิ้งในตู้นั่นแหละความชื้นที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
เผลอๆมันก็กลับเข้ามา ความชื้นจากข้างนอกถ้าเกิดเราปิดโรงเรือนเราไม่ดีนะมันจะมีความชื้นจากพื้นความชื้นจากบรรยากาศข้างนอกเข้าไปหาความชื้นได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ไล่ตลอด
อืม ครับ นี่พื้น นี่พื้นก็ยังพื้นธรรมดานะพื้นตั้งตั้งบนพื้นดินธรรมดา
ใช่ครับตั้งพื้นดินธรรมดาก็จริงแต่ว่าผมจะมีพลาสติกเพื่อมารอง
อืมครับ
เพื่อไม่ให้ความชื้นไหลเข้าไปได้นะครับผมแต่ที่จริงมันควรจะทำให้สนิทกว่านี้เอาง่ายๆว่าเหมือนเป็นตู้สุญญากาศแหละ
อ่า
มีเฉพาะของมันอยู่อย่างเดียว
คือเป็นฐานของมันเลย
อ่า
สำเร็จรูป
ไอ้นี่ ครั้งแรกไม่มีพลาสติกมาลองเอาไปวางที่พื้นซีเมนต์ธรรมดาสังเกตดูความชื้นขึ้นสูงมากในตอนกลางคืนหรือตอนที่ไม่มีแดดเพราะ
อือฮึ เพราะว่ามันซึมขึ้นมาจากอืม
ใช่ใช่ครับหลังๆก็เฮ้ยไม่ได้ละไม่งั้นมันจะเป็น
จากพื้นปูน
เราจะอบไล่ความชื้นไม่หมดไปสิ้นเพราะเป็นเป็นความชื้นในบรรยากาศ
ใช่ ใช่
แถวนั้นด้วยฉะนั้นเราก็จะเอาพลาสติกมาลองขึ้นมาอ่ะพอมันมันค่อนข้างสนิทขึ้นกว่าเดิม มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นจากข้างนอกไหลเข้าไปละ
อืมครับผม โอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ให้วันนี้นะครับเดี๋ยว
ครับ ผมครับสวัสดีครับ
ยังไงอนาคตเราก็จะมีการพัฒนาต่อยอดสู่ยังสมาร์ทของจังหวัดอุบลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับสำหรับที่ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาทาง กลุ่มยังสมาร์ทอุบลราชธานีอุบลราชธานีรุ่นปีหกห้าได้นะครับขอบคุณมากครับ
อีกครับ